ครับผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย วันนี้ มาไลฟ์กันนะฮะ
มึงเห็นไวเลสเป็นไรปะ ถึงจะโหลด
ผมว่าแค่นี้ก็ได้ แค่นี้แหละ ได้นะแค่หัวเนาะ
Good morning ครับ
เพราะว่า
วันนี้พาที่นี่มาทำงาน
มันไม่ใช่หนังไงพี่แม่งเป็นรายการคนแม่งก็รู้
ไลฟ์สักแป๊บแล้วกันนะ เห็นบอกว่ามีคนคิดถึง
แต่สายพี่เก็บให้หน่อยได้ไหมสาย
ข้างล่างมันไม่เห็น
สูงนะพี่
มีคนกำลังทำงานอยู่เนี่ย
ครับ พี่พึ่งบอกว่าพี่ขอรูปสวยๆรูปน้องโอม
คิดถึงกันจริงเปล่า
รูปเชฟเมนูอาหารไว้สำหรับทำพีอาหารด้วยนะคะ ถ่ายรูปด้วยนะพี่
ถ่ายรูป
คิดถึงนะฮะ
ถ่ายรูปด้วย
ใช่ใช่
คิดถึงกันเนาะให้มันเป็นสีสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวลอง
ถ่ายรูปอาหารนะ
ขอระหว่างรอที่นี่เปลี่ยนชุด
เขาบอกไม่เอารูปแคปนะคะ สงสัยพี่หนึ่งเมื่อกี้ทัก ไม่เอารูปแคป
นี่คืออะไร
เป็นงานนะเนี่ยไม่สั่งเราโดยตรง
ไม่ได้หัวใจ
ไปสั่งกับบอสเราอะ เฮ้ยใช้ได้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 
ไม่มีล่ะ อันนี้ เฮ้ย
ไลฟ์
ไลฟ์นั่งกันนั่งรอ
สวัสดีครับ อันนี้ไอจี ผมปะ
จีเสกดิ
นี่ไง อ้าว
มีคนบอกคิดถึง
มีคนดูแล้วครับสวัสดีครับ คิดถึงจัง คิดถึงนะครับทุกคน
นิว save ด้วยจ้า
save อะไรครับ save พี่นิวเหรอ
save live เขาบอกให้ save live อยู่
งงเนี่ยงงไหมครับวันนี้แต่งชุดอะไรครับ
พี่รับด้วยนะเดี๋ยวมันมีกลิ่น กะเพราอะกล่องผม
วันนี้เป็นเชฟ วันนี้จะมา ทำผัดกะเพราให้ทุกคนกินนะครับ โอ้ คิดถึงกันครับทุกคน กิ้วกิ้ว ไม่ได้เจอกันเลยนะครับครับผมเป็นเชฟครับ วันนี้เรียกพี่ว่า เชฟโอมนะครับ โอ้ มันมืด
วันนี้เขาจะเล่นแท็กกันนะตอนบ่ายสาม
แท็ก อะไรครับ
แท็กชื่ออะไรให้โลกรู้ว่า รู้ยังว่าโอมน่ารักหรืออะไรสักอย่างนี่แหละตอนบ่ายสามเห็นอยู่
โอ้ วันนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จงานมาเดี๋ยวไปเล่นด้วยนะครับผม
เขาบอกว่าหายไปไหนช่วงเนี้ย
ก็
2-3 วันเนี้ยหายเลย
ไม่ได้หายไปไหนครับ ทำนั่นทำนี่ครับผม
อ้อนแม่อยู่ รู้อยู่หรอก
เขาเพิ่งพอดีพ่อแม่เพิ่งกลับมาครับผมก็
กอดขาแม่อยู่บ้าน
เฮ้ย คนดูเยอะแยะเอาไปพูด
เกาะขาแม่จริงๆอยู่บ้านอ่ะ
โอ้ย ถึงเหมือนกันครับ
อ่านคอมเมนต์เหรอ
ครับกำลังอ่านไม่ทันครับ ฟิลเตอร์ด้วย มี โอ้โห
กดไปทั่วเราอ่ะ
มี มันคืออะไรอะ
น่าเป็นกะ
อะไรคือปังมากพี่นัทครับ แล้วเพราะผมถือเองก็โทร ซุ่มซ้อมอยู่นะครับ
บอกแฟนๆเขาหน่อยเลยเป็นห่วง
ห่วงสุขภาพทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปสนุกกันแน่ครับวันที่ ไหนสักวันเนาะ ไหนสักวัน
ก็เดี๋ยวรอสถานการณ์มันดีขึ้นก่อน
ใช่ครับ ตอนนี้ จะไม่อยากมาเจอบ่อยๆก็ต้องมาผ่านทางออนไลน์แบบนี้นะครับ มา
เขาก็เจออยู่แล้วแหละแต่ว่าลุงอ่ะ จะไปออนไลน์ให้เขาเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เล่นไม่ค่อยเป็นครับ
ตอนนี้เหอะ ดูหนัง อยู่บ้าน
ดู Netflix ครับแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เตรียมตัวแป๊บนึงก่อนนะ อันนี้เป็นรายการที่จะได้ดูกัน ในเร็วๆนี้เดี๋ยวจะแจ้งน่าจะคร่าวๆน่าจะเป็นวันที่28นะครับ มาไลฟ์บ่อยๆมาคิดถึงจริงเปล่า คิดถึงจริงเปล่า รอเจอกันวันเกิดนะ <laughs> อันนี้เป็นรายการ มาถ่ายรายการนะครับ ทำขนม กับเลอแปง
ทำขนมกับโอมครับ ทำกับเลอแปงแต่ผู้สนับสนุนคือเลอแปงนะเดี๋ยวจะเอาขนมปังให้ดู
เอาขายของแล้ว
วันนี้ เราจะมาทำเค้กครับ
คัพเค้ก
โอ้ นึกว่าจะไม่เล่น
คิดถึงคิดถึงมากที่สุด please have IG live with
รู้ไหมครับว่าเค้กอันนี้ เนี่ย มันสุภาพนะพี่
เขาบอกว่า please have IG live
เค้กครับ โอ้โหไม่ฟัง
อ๋อ ไม่ก็อ่านคอมเมนต์อยู่เอามาว่าไง อีกทีให้อีกทีให้อีกรอบนึง โอ้อีกรอบนึงเร็วอ่ะฟังแล้วอ่ะ
ไม่
เล่นเล่นมันหน่อยอ่ะถืออ่ะเล่นหน่อยเร็ว โอ้อ่ะเล่นเล่นเล่นอ่ะ
ไปเล่นตรงนู้นครับเอาโทรศัพท์มา
อ่ะเล่นแล้วเล่นแล้วเร็วว่าไงให้อีกทีนึง
อันนี้มันเป็นเค้กสุภาพนะ มันเป็นเค้กครับ ว้ายไม่ใช่นี่มันคัพเค้ก
เล่นแล้วเหรอ
เล่นแล้ว
ต้องขำปะ
มันต้องก็เล่นลอยๆให้ หายคิดถึงเฉยๆ
เล่นลอยๆไปอีก เขาบอกข้อ3 ขวบ
โอ้ผม วันที่26นี้ผมก็23แล้วนะครับ
3 ขวบ
ก็นั่นแหละ
บอกเดี๋ยวห้องผมอยู่ มีคนบ่นด้วยว่าเอาคลิปเขาไปลงตอนหลับโอ้โห บ่นจนหูชาเลย
รี story ไม่ทันครับพอดีเปิดดูแล้วก็อ่ะแล้วก็มาเปิดดูอีกทีเอ้ามันหายไปแล้ว ตอนนี้จะว่าจะมานั่งตอนนี้กำลังนั่ง retweet อยู่แล้ว
แล้วทำไมต้องบ่นพี่ด้วยที่ลงอ่ะ
คือ
น่ารักออกเป็นแต่คนชอบว่าน่ารักเป็นน้องโอมไม่น่ารักเหรอ อ๋อเหรอผ้าห่ม
มันไม่ได้
ยิ้มสิ
ยิ้มอะไรอ่ะโอ้
เขาบอกเขายิ้มปกติมันไม่ยิ้มหรอก
มัน
ต้องอาศัยจังหวะที่มันต้องเอาอะไรสักอย่างนี่แหละเขาถึงจะ
เพิ่มนิดหน่อยเขาบอกว่า
ยอมทำ
ตอนนั้นมันช่วงง่วงนะ
ปิดท้ายให้น้องฝากผลงานพูดถึงการเปลี่ยนแปลงให้น้องพูดดูแลตัวเองป้องกันโควิด
ก็เนี่ยเล่นชอบแกล้งเนี่ยแหละได้เดี๋ยวผม
แบบสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมคลิปไว้ละ
อย่า
ผมว่าจะมา
ตอนท้ายนะแล้วให้ออกเดินทางไปประเทศอื่น
ปล่อย เดี๋ยวกันได้พักผ่อนแน่
ให้น้องน้องโอมฝาก
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะ
เอาเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวตอนท้ายคลิปค่ะให้น้องฝากผลงานแล้วก็พูดถึงการดูแลป้องกันตัวเองเกี่ยวกับโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบล้างมือบ่อยๆนะเหมือนแบบให้
อ๋อได้ครับ
ประมาณ
ครับ
แค่นี้เอง เพิ่มมาหน่อยนึง
ป้องกันโควิดต้องทำยังไงบ้างอ่ะซ้อมดิสมมติ
แบบ
ซ้อมกับแฟนคลับในจีนี่แหละ
ใส่หน้ากากนะคะอย่าลืมอย่าเดินทางไปประเทศกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยครับ
อ่ะลองซ้อมดิลองซ้อมดิ สมมติ5 4 3 2
ฮะ
อันนี้ก็เหมือนพูดกับทุกๆคนนะฮะ
ก็ยังไงครับซ้อมไง
ก็ดูแลสุขภาพครับปิดแมสเวลาจะออกไปไหน กินร้อนช้อนตัวเองนะครับผมก็มีช้อนตัวเองนะเดี๋ยวนี้ผมพกช้อนส่วนตัว นะ กินร้อนช้อนตัวเองครับแล้วก็ จะไปไหนมาไหนคือเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังกันให้มากที่สุดเลยไม่ว่าจะ ไปที่ไหนก็ตาม เฮ้ยทำไมผมดูซีเรียสจัง มันเป็นเรื่องซีเรียสเนาะมันเป็นเรื่องซีเรียส
อืม อืม
อย่าให้พูดคนเดียวเด็
เหรอ
ไม่รู้จะพูดอะไร
อ่ะไปพูดเป็นเพื่อน ก็ให้ล้างมือบ่อยๆไง
ใช่ล้างมือบ่อยๆนะแล้วก็
เขาบอกว่าล้างมือด้วยสบู่กับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ย
ทำทั้งสองอย่าง
แต่สบู่มันจะทำให้เชื้อตายได้ดีกว่าเจลแอลกอฮอล์
มีพี่เป็นหมอมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
หมอ
ถ้าแบบเรียนวิทย์คณิตนะป่านนี้เป็นหมอไปแล้ว
หมอนวดอะเหรอ อ่ะก็เดี๋ยวสักพักก็จะทำงานแล้วล่ะนะก็อย่าลืมไปติดตามรายการ
เดี๋ยวมาใหม่ครับ
ได้วันที่ 28 นี้นะครับทางช่อง
ครับ
YouTube นะฮะเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีว่าเป็นรายการอะไรนะครับ ก็นี่แหละช่วงนี้ออกทำงานออกอีเวนต์ไม่ได้ก็จะมาออกกองเล็กๆที่มีคนไม่เยอะอย่างเงี้ยสามารถทำงานได้อยู่ก็ปรับรูปแบบกันไปสำหรับใครที่คิดถึง
ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับทุกคนหลายคนก็นะครับเป็นห่วงสุขภาพพวกเรานะครับผมก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนเหมือนกันนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันเยอะๆครับแล้วก็ สักวันหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันแน่นอนครับ
ที่มี่2 วันก่อนน่ะเขาเล่นแท็กโอมฟุกกันนะที่มี่ไม่ได้มาเล่นนะมัวแต่อยู่กับที่บ้าน
อ๋อขอโทษครับ
เดี๋ยววันสองวันเดี๋ยวเขาชวนเล่นอีกที่มี่มาเล่นนะ
ขอโทษครับ วันนี้เล่นตอนนี้เล่นทันไหมเนี่ย
ฮะเดี๋ยวให้เขานัดเล่นกันอีกว่าเล่นกันวันไหนเนาะ
มาเล่นครับโทษครับโทษครับ
เดี๋ยวให้เขานัดเล่นอีกแล้วเดี๋ยว
วันนี้ไหม
ให้เอารูปอ่ะเอารูปที่ถ่ายอ่ะถ่ายในโทรศัพท์ออกมาโพสต์เลย
เฮ้ย
พูดแล้ว
อะไรไม่ต้องมายิ้มเลย
อ่ะ ให้มินดูแลตัวเองด้วยนะพี่โอมพี่นิวก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอ้หน้าตัวเองเต็มจอเลย ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้เจออันนี้เลยอ่ะเฮ้ยนี่เป็นกา ปังมากพี่นัทอันนี้ใครทำอ่ะ เฮ้ยอันนี้มีอันนี้ว่ะ so sad so sad อะไร อันนี้ทำเป็นจูบดีกว่าจูบดิจุ๊บ
อ๋อนี่น้องไลฟ์
ไม่ใช่มันเป็นอะไรวะมันเป็นปากจูบอ่ะ
อยู่งานเยอะเลย เข้าไปในกล้อง
อะไรนะครับอ๋อได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ
จริงๆเขาจอยไลฟ์ได้นะเนี่ย
จอยไลฟ์ได้เหรอครับ
ชวนเขาต้องทำยังไงเวลาจะชวนคุณโน้ตชวน น้องฟุกมาไลฟ์ทำไงอ่ะ
เขาว่างน้องว่างเปล่าน้องทำอะไรอยู่ครับ น้องทำอะไรอยู่วันนี้น้องทำงานหรือเปล่า พี่โน้ตว่างเปล่าครับ
อืม
พี่โอมอ่านสคริปต์แล้วใช่ไหมครับ
อ่ะเนี่ยอ่านสคริปต์ก่อนครับ
คร่าวๆมีคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ
บิ๊บได้เลยครับพี่
ก็คืออธิบายคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ วันนี้มันคือมันเป็นรายการเชฟดีครับ
Take good care always นะครับ My Blue from Vietnam Hi เวียดนาม Mabuhay ไม่ใช่ปะ <laughs> ใช่หรือเปล่า Yes live on a video please please เป็นเขิน
เก๊จะเป็นเยอะ
ขอกดขอเชิญในการไลฟ์คิดถึงพี่โอมแป๊บนึงนะฮะเขากำลัง brief อยู่
แบบว่าเป็นหนุ่มละโตขึ้น วัยรุ่นขึ้นเจนใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คราวเนี้ยรูปแบบรายการก็เหมือนเดิมแต่คราวนี้เราอยากให้มันดูมีความธรรมชาติขึ้นอยากทำอะไร อยากให้อยากจะประสบการณ์
ตอนนี้กำลัง
คร่าวๆ
brief อยู่นะครับ
ไม่ต้องพูดตามนี้ขนาดนั้นเอาเป็นของตัวเอง
เราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ปล่อยใช่คือต้องธรรมชาติที่สุด
อย่าลืมโหวตในจุก TH กันนะทีมโอมฟลุก
ทำอะไรคุณอยากเป็นคนที่อยากรู้อ่ะ รู้ว่าคุณ
ก็ไปโหวตเล่นๆสนุกๆกันนะครับ
แบบ มีคอนเทนต์อะไรคุณอยากรู้อะไรเงี้ยก็ฝากว่าพี่มันทำได้ใช่ไหมครับ
คือวันนี้เราจะ
ช่องโอม
ใช่
from Mexico Hello Mexico
แค่เมนูเดียว ก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่าช่วงเนี้ยคนไม่ออกจากบ้านกันเราอยากจะให้
พี่โอมโอป้าของหนู พี่โอม brief งานอยู่นะครับ
คนบ้านทำเมนูกินเองได้ ปกติเลอแปงเนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้ว
นี่ข้างหลัง
เนี่ยถ้าอยู่บ้านคุณสามารถไปซื้อเลอแปงจากเซเว่นแล้วเอามาทำ
กินข้าวหรือยังยังเลยครับ
ด้วยตัวคุณเองได้ง่ายๆ
ปกติ พี่โอมขี้งอแงแบบนี้บ่อยเปล่าครับพี่นิวโอ้โหงอแงสุดๆเลยฮะ
แต่เหมือนใน
Take care
เขาถามว่าแก
all
ชอบ
the love from the Philippines นะครับ
เป็นคนชอบกินขนมหวานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
Take care
ผมเหมือนกันเขาชอบผมชอบ
too ขอไลฟ์บ่อยๆนะครับพี่นิวคิดถึงมากสู้นะครับพี่โอม
ไม่อย่างนั้นใส่ได้เลยคือธรรมชาติได้เลย
พี่นิวร้องขอวันที่ไลฟ์ด้วยกันนะคะ
ใช่
ตัดเอาเองไม่ได้ไม่ได้
โห
ตัดเอาอย่างเดียว
ล้างจนมือเปื่อยแล้วฮะวันนี้
เราจะเลือก ใช้อยู่ดีแล้วมัน
แต่เราไม่อยากตายแล้วก็อยากให้เป็นรายการสร้างสรรค์เราก็ ผมก็จะอยากรู้
พี่นิว save live ด้วยนะคะพี่โอมเด็กน้อย
ก็คราวนี้ช่วง
คิดถึงรอวันที่เจอกันเนาะ
ตอนที่ ก่อนทำอาหารนะ
Yeah Mexico
ก่อน
ขอ
ช่วงที่เราคุยกันก่อนทำโน่นทำนี่มาตลอดเลยใช่ไหมมันจะมีส่วนที่เข้าไปด้วยเผื่อผมอาจจะเป็นคนพูดแซวพวกคุณอะไรเงี้ยได้เลย
ไลฟ์คู่นะฮะ Stay safe พี่นิว #โอมฟุก forever ก็เดี๋ยววันสองวันนี้เดี๋ยวถ้ามีเล่นอีกเดี๋ยวคราวนี้จะ
แล้วยังมี
ปลุกมาเล่นแล้วนะฮะ
ทำอาหารนะฮะแบบ ผมอาจจะให้แบบว่าโอเค
โอมดื้อมากไหม
ระหว่างการทำขนมเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่เบียร์แบบฝาก
นิ <laughs> ดหน่อยครับ
พูดถึงว่า
Thank you พี่นิว Thank you อยากเห็นโอโหมดงอแงอีกนะครับพี่นิว
แล้ว น้องโอมทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย ทำไปด้วยก็คุยเรื่องส่วนตัวไปด้วย
จริงๆคลิปมีเยอะฮะ
ผมก็ทำแล้วก็ฝาก
แต่เดี๋ยวเอามาลงแล้วเดี๋ยวโดนบ่น
เคยผ่านงาน MV มาก่อน นะครับอะไรเงี้ย
ลงทำไมต้องลงให้เราดูด้วย
ก็จะไปคืนให้
มีคนบ่นข้างหลัง บ่นเก่งที่หนึ่งเลยครับคุณผู้ชม
โอเค
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทั้งสองคนห่วงๆนะคะ
ก็ตอนจบก็
Love from China โห China
มีการ การ ผมสวมหน้ากากนู่นนี่นั่นอะไร
Love from Indonesia my brew พี่นิว love you love you too ลงคลิปที่โอมงองแงนบ่อยนะ จะกลายเป็นน้องโอมแล้วจะไม่เป็นพี่โอมแล้ว26 นี้ต้องไปดูแลคนไข้โควิดขอกำลังใจหน่อยครับอุ้ยต้องสู้ๆเลยนะครับหาทางป้องกันตัวเองดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่แมสมันล้างมือหรือหลีกเลี่ยง อะไรต่างๆที่สามารถทำได้นะครับก็ ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ It's cute พี่นิว and พี่โอมนะครับ โอมฟลุก love พี่นิว Chinese Mama เด็กชายทิติวัฒน์
บีบงานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
มานั่งตรงนี้นั่งดีๆไปแล้วพี่ เดี๋ยวกางเกงทำกางเกงเขาพังอีกเดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวเลอะน้องโอมนั่งดีๆน้องโอมอ่ะ
พี่ทำเหมือนเด็กดิ โอ้อายเขา มีคนดูอยู่ใช่ไหมครับ
มีคนดูอยู่ตั้ง
ไม่ใช่
800 กว่าคนเนี่ย
โห วันนี้ทำงานกันไหมครับ บางคนก็อยู่บ้าน work from home นะครับ ก็บางคนก็ไปที่ทำงานคนที่ไปที่ทำงานเดินทางที่สาธารณะหรือขับรถไปเองอะไรครับนะครับก็ ผมก็พูดหลายรอบแล้วเนาะ <laughs> ก็อย่างก็เป็นห่วงสุขภาพครับห่วงสุขภาพตอนนี้ เราทุกคน มันก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่มัน ย่ำแย่ นะฮะย่ำแย่
จริงๆก็อยากเจอทุกคนแหละเนอะแต่เราก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องเลี่ยงๆไปก่อน
อยากเจอ อยากมีงานแบบว่าออกแบบอีเวนต์อะไรอย่างงี้บ้างอีเวนต์แบบไปเจอ คนเยอะๆอยาก
ไม่ได้พี่ช่วงนี้เลื่อนหมดครับ
ใช่ครับเรื่องครับก็ไม่เป็นไรครับ
อ่านคอมเมนต์สัก5คอมเมนต์ดิ
อ๋อ นี่ฮาวเป็นภาษาจีนครับ นี่ฮาวมา ว่ายหนีเหมือน
ไปว่าอะไร
นะ
ไปว่าอะไร
สักอย่าง
เอ้า
ผม นั่นแหละโอ้
หัวไอ้นี่ไปว่าอะไร
เพราะว่าผมรักคุณ
อ๋อ
ผมเติมเงินเข้ามาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วพูดไปเรื่อยเราอ่ะ วันนี้บ่าย 3ใครรู้บ้างเขาจะเล่นแฮชแท็กอะไรอ่ะจำที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้ จำได้ปะ
พี่ดีครับสรุปวันนี้พี่ทำเมนูเสิร์ฟอะไร
นี่ครับกำลังเปิด
บ่าย 3โอมน่ารักอะไรสักอย่างนี่แหละใครรู้บอกหน่อยฮะ
เมื่อกี้แวบเข้าไปใน Twitter มาแล้วไปรีทวิตเล็กๆน้อยๆครับผม เมื่อวานไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เลย แต่แป๊บนึงนะเข้าตรงไหนนะพี่
โอ้โห
อ๋อตอนนี้เชฟมาแล้วนะครับทุกคน ให้ดูเชฟก่อนนะฮะ เชฟครับ ส่วนผมครับ เชฟบะครับ
โอ้ยตาย เออเอาใหม่ดิ
พี่เคยฟังไหมครับของพี่ไฮอาภาพรครับผม เชฟ
เกิดไม่ทันครับ
โหพี่
เสกเกิดไม่ทัน
ตอน ต้องบอกก่อนครับว่าผมกับพี่ชายผมเนี่ยห่างกัน10 ปีนะครับ
ว้าวเขาให้
คือผมเกิด2540พี่ผมเกิด2530
ป๊าบเขาให้เลย
ก็รู้กันครับว่าเพลงไหนทันไม่ทันครับผม
เดี๋ยวปล่อยคลิปแน่ปล่อยคลิปแบบเด็กน้อยโอมี่แน่
ขอโทษครับ ขอโทษครับ นี่ไงครับผม ยังหาไม่เจอแล้วนึงครับ
ขำไม่ไหวแล้วโอม Love you from Myanmar นี่ไงเมียนมาโอ้โห sorry to
เมียงกระ บา
fan meet
สวัสดีครับ
จริงๆมีคำภาคใต้อีกอันนึงอะ
ฮะ
พม่า
อะไรนะครับ
ภาคใต้พม่า
จำไม่ได้ครับผม นี่ครับโลกรู้ยังว่าโอ้น่ารักโอ้โหขอบคุณครับ
โลกแฮชแท็กโลกรู้ยังว่าโอมน่ารักนี่ไงบ่าย 3นะครับแฮชแท็กโลกรู้ยังว่าโอมน่ารักใกล้เวลาทำงานแล้วแหละนี่ลากเก้าอี้กลับไปให้เขาหน่อย
จริงเหรอ เดี๋ยว
รอติดตามรายการนี้ด้วยนะครับวันที่28
มาใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวขอ ไปเป็นเชฟบะแป๊บนึงนะครับ ทื่อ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 
ไปทำงานไปพี่เดี๋ยวไลฟ์
เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
พี่ You said English please โห ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยดีฮะเนี่ย อ่ะบิ๊บเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
กำลังเข้า
เดี๋ยวเรามาอยู่ ข้างหลังก่อนนะครับ จะสิ้นสุดไลฟ์แค่นี้ก่อนหรือว่า เบื่อกันยังฮะ See you at Malaysia on July นะ Yes see you in Malaysia ยังไม่จบกับเชฟวะ ทำงานราบรื่น ครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน
น่ารัก
อ๋อมีครับผม หมากแห้งใช่ไหม พี่เมธ เติมลิปสติกนะครับ สักครู่นะฮะ เติมหน้าสักครู่นะฮะ กลับกล้องไงวะเนี่ย เติมลิปสติกก่อน เติมลิปมิสก่อน
ได้ครับ
มิส คอสเมติก
ฮัลโหล
ซับน้ำเนื้อขมิ้น
ไม่ดูรองเท้าเลย
อะไรนะ
นะดูรองเท้าก่อน
เฮ้ย รองเท้ามัน
เท่
โอ้ยเหี้ย มืดจัง
นิดหน่อย
นี่ครับ
แบ่งถ่ายเจอที่คัดถ่ายใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้
ชิม
เพิ่มมาหนึ่ง
เห็นโทรมา
นี่นะครับเชฟโอม
ตอนที่ทำ
ทุกคนครับ ดูชุดนะครับผม ส่วนดูเท้าครับ ปิ้ง เท่ไหมครับ
ปิ้ง
สีชมพูครับ ขอบคุณครับ พอดีเท้าใหญ่ครับผม ใส่รองเท้าคนอื่นไม่ค่อยได้ครับ
ใส่ได้ปะ
ใส่เกือบไม่ได้เหมือนกันครับ รองเท้าเบอร์ใหญ่ เบอร์46นะครับ ไม่ค่อยมี เหมือนชาวบ้าน
พี่นิว please save this live later พี่นิวร้องเพลงเพราะมาก FC ไปฟังพี่ร้องตอนไหน นี่มี FC คนนี้ดูนี่ มี FC คนนี้มาดูไลฟ์ด้วย
ต่อแม่ โอ้
แม่มาส่ง หัวใจ
แม่
แม่ อยู่บ้านเหงาเปล่า
บอกชวนมาก็ไม่มา บอก จะดูแลพ่อ ดูแลลูกเลยวันนี้ลูกเป็นเชฟ อะไรอ่ะเดี๋ยว แม่ดูอยู่ไหม
แม่ดูอยู่ เป็นหน้าเซ็ตได้แล้ว พี่โอม everyone asking about you on Twitter ครับนี่แหละเดี๋ยววันสองวันเดี๋ยวถ้ามีคนชวนมาเล่นแท็กเดี๋ยวปลุกเขามาเล่นแท็กนะครับ เมียงกะลาปาฟอร์มเมียนมา ผมว่ามันน่าจะนานแล้วล่ะผมไลฟ์น่าจะได้สักพักน่าจะพอแล้วมั้งครับเนี่ย หล่อมาก พี่โอมหล่อมากเอ็นดู so cute My blue miss you พี่โอม
แต่ว่าผมว่ามัน
Hello from Mexico
อ๋อ นี่เหรออันนี้คืองานที่
นี่ครับหน้าเซตกำลังจะพร้อมถ่ายทำกันแล้วนะครับ
เรือเนี่ยนะ อ๋อ
My Blue Miss Om Fuk very much อยากให้ไลฟ์คู่กับพี่ฟลุก
ผมรู้สึกว่ามันเป็นพัฒนาเศรษฐกิจอะมันไม่ได้กลับภาพ
เซฟไลฟ์ด้วยครับโอเค
แต่ว่าอย่างนี้นะจริงๆแล้ว
เดี๋ยวสักครู่จะไปแล้วนะครับไว้ หาเวลามาไลฟ์ใหม่นะครับ
ครับผม
สำหรับว่าวันเกิดนะครับก็ เดี๋ยวดูอาจจะพาเข้าไปทำบุญ กับคุณพ่อคุณแม่สักที่ยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีเอ้า มาอีกแล้ว
ว่างครับ
มาอีกแล้วฝั่งนี้แสงเข้าฝั่งนี้
เปรียบ
ขอดูตรงนี้หน่อย
เธอ
เจอ
เขาไม่ใช่ผมเขาไม่เรียกผม
ตรงวางตรงไหน ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
คุยอะไรกันอยู่ครับ
ไม่คุยว่าจะวางแล้วล่ะ สักพัก please อะไรสักอย่างอ่านไม่ทันคอมเมนต์ คือ ไว้จะไปหานะคะคิดถึง
พี่นิวสู้ๆนะคะ พี่นิวสู้ๆนะครับ
สู้อยู่แล้วฮะ สู้กับเด็กดื้อ My Blue from Vietnam miss Om Fuk so much
You too.
ก็คงไปหน้าแต่เรื่อง
มาไลฟ์บ่อยๆนะคะพี่นิว
เดี๋ยวพี่จัดการให้หมดเลยนะเพราะว่าผมว่า
ครับผม
สบาย
เดี๋ยว
แต่ว่าถ้าอะไรนั้นโอเค
บีฟงานเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนส่งจุ๊บหน่อยดิ
เอามา
หลวมเลยนะ
หลวม
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายครับกัน
บายครับ
ส่งจุ๊บด้วย
ขอดูหน่อยพี่
หลับตาด้วยติ้ง
หลวมเหรอ
มันต้องทำตามพี่เลย
เอาเร็วหลับตาก่อน
อันนี้สูงเหรอ
ติ้ง วิ่งกัน
อ๋อพี่บอกว่าเหลือสูงไปใช่ไหม แต่ว่าฝั่งนี้นะผมว่าอันเนี้ยเบสิกของความเป็นเก้าอี้โต๊ะอะ
โอเคครับ
โต๊ะไม้มัน
เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับ
มีโอกาส
เดี๋
ชอบ
ยวหาจังหวะมาไลฟ์ใหม่วันนี้
น้อง โอมเข้าเอง
เจอกันตอนบ่าย 3นะครับ กับแฮชแท็ก
พี่หนึ่งดูฝั่งนู้นได้เลย
โอมอะไรสักโอมน่ารักทั่วโลกอะไรนี่แหละฮะเดี๋ยวไปรอดูกันแล้วกันนะครับ
ดูกล้องได้นะพี่หนึ่ง
แล้วก็สำหรับแท็ก My Blue หรือแท็กคู่เนี่ยเดี๋ยวเล่นเมื่อไหร่ส่งข่าวกันมานะครับเดี๋ยวจะปลุกเข้ามาเล่น
หรือว่าต้องหาบล็อกมาเสริมวะพี่
ไม่เขาก็ต้องเดินไปเดินทำขนม
เออว่ะใช่ใช่ใช่ไม่ต้องบล็อกก็ได้
โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับไว้
ดูแล้วประมาณนี้
นี่นะ
คิดถึงมาเจอกันใหม่ครับคิดถึงเหมือนกันนะครับทุกคน
แค่ตึกที่
หวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นแล้ว
พี่หนึ่งมาดูสิ่งที่ประมาณนี้นะครับแสง พี่หนึ่งฝั่งนู้น
คงจะได้เจอกันในงานนะครับหลายๆงานลูกค้าก็รออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานคู่แล้วก็
ก็จะสดใสประมาณนี้
งานเดี่ยวแล้วก็หลายๆงานนะครับที่ยังรอสถานการณ์ดีขึ้นถ้าหากว่ามีจัดงานเมื่อไหร่แล้ว สถานการณ์มันดีขึ้นเมื่อไหร่ก็คงจะไม่ได้เจอกันรวมจนถึงงานมีตวันเกิดด้วยนะครับ OhmThitiwat Fan Meeting Presented by IQ Sport นะครับ ตอนนี้โอมก็ซ้อมกันไปเรื่อยๆถ้าก็ทำงานเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
มันจะไม่ over แบบไทยๆอ่ะแต่แบบมันจะตุ่นๆแบบญี่ปุ่นหน่อย
ไว้เจอกันครับ See you all
เออ ตรงนี้โอเคเลยใช่ไหมพี่โจโอเคว่าเริ่มมาขวาว่ะ
ไหนกันเนี่ย ต้อง save ไลฟ์สิ้นสุด
เลยไป เดี๋ยวมันควรจะอีกฝั่งหนึ่งจริงๆมันก็ดูอันเดียวไปหน่อยก็